สวัสดีครับพี่น้อง กับผมนายกาเด่นคนมักเลาะครับ มื้อนี้อยู่ที่จังหวัดหนองคาย เช้าๆ มื้อนี้ว่าสิพาไปหาเลาะหาอยู่แนวกินตื่นเช้ามา มีแต่แนวกินโลดมื้อนี้สิไปเลาะกินอีหยังลองไปเบิ่งครับแต่ว่า ได้ยินข่าวมาว่าที่หนองคายมีร้านหนึ่ง แต่เช้าอีหลีครับเรื่องอาหารการกินอีสานบ้านเฮา มื้อนี้มาครับ พี่เดชครับนี่พี่เดชสุดหล่อ น้องทราย มานำกัน เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิไปรอใส่เฮาสิ ไปเบิ่งเนาะเนาะครับเนาะไปเดี๋ยวจะไปเบิ่งร้าน เห็นว่าร้าน ใกล้ๆนี่แหละใกล้โรงแรมที่พักนี่แหละครับแม่นตลาดครับอาหารยามมื้อเช้า โอ้ พอแล้วพอแล้วนี่ บ่ไกลจากโรงแรมครับนี่จากโรงแรมครับร้านแม่นันลาบก้อยต้มอาหารตามสั่งโอ้ยของหมักให้เฮาเข้าไปเบิ่งในร้านครับ <coughs> นำหาตังวัดโดนมาทอดแล้ว นี่พี่นั่นกำลังซอยของพี่นั่นสวัสดีครับ
จ้า
อ่าพี่นั่นสวัสดีครับนี่พี่นั่นเจ้าเก่า ของหนองคาย เรากำลังรับโทรศัพท์ ใกล้แล้วไปน้อเนื้อพี่นั่น
เนี่ยล่ะ
เออแล้วเราค่าว่าซั่นแล้วว่า
พี่นายพี่นายมันต้องไปดอกพี่เพิ่นสิเอาหยังเดี๋ยวนี้เอาเราเฮาอยู่บ่
บ่ครับ
บ่เออเราเบาบ่ได้เอารถไปจอดแอบๆ
เรายาปลาปิ้งผมบ่ครับ บ่กินเหล้า
ไปกินเราแล้วเนาะยังมื้อเช้ากินข้าวเนาะ
แม่นครับ
กินข้าวฮ้อนๆไปซื้อน้ำปลาเลย
อ่านพี่นั่นเราสั่ง
ซื้อน้ำปลาตลาดเลย
สั่งพ่อบ้านเราแล้ว
เออ
มื้อนี้เขาสิมาเบิ่งว่าร้านพี่นั่นมีหยังแหน่เนื้อว่าเนื้องามที่สุดในหนองคาย กำลังต้มไอหุ่มๆอยู่ พุ่นน่ะหม้อต้มเรา หม้อต้มเรา
ซื้อน้ำปลาเจ้า
นี่แสดงว่ามาแต่เช้าครับอีหลีครับนี่เนี่ยมาแต่เช้าแล้ว
มาเรียนเตรียมกับอันที่ใส่อยู่บ่
ครับได้เนื้อมาเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เขาเอา เขามาพอกินแต่ยังมื้อเช้าจกออกมาดูเนี่ย เนี่ยคืองามเนี่ยป๊าดโธ่
ไล่ไล่นะ
โอ้พี่น้องโอ้สุดยอดพุ่นนะครับพุ่นนะครับโอ้
แม่แม่อันนี้
พุ่นน่ะเนี่ยแดงจึงคืองาม
ปลาไปมาก
เออซอยเลยซอยบางๆแล้วจำจุกินแต่เช้าๆซอยจุกินซอยจุกิน เสียงเสียง เขียงมันเป็นหลุมว่าซั่นว่า
ว่าเอาเชียงไม่ไหมพี่ก็ได้
เออ ร้านนี้เป็นกันเองครับขันผู้ใดมาหนองคายอยู่ข้างโรงแรมอมันตาครับมาเลยครับร้านพี่นั่น ให้บริการเป็นกันเอง
มาเนื้ออยู่ใส่อยู่บักฮานมันสั่น
เอามาแล้วครับเนี่ยพี่นั่นเอามาแล้ว เราหาปล่อยผัวมันแม่นแนวปล่อย
ว่ามันสาวน้ำหมอนว่ะ
<laughs> โอ้ย ตะกี้เราขายอยู่ข้างวัดครับบัดนี้ มันเป็น ทางเดิน พระเจ้าเลยให้ย้ายหนี นำหาเราจนพ่อครับมาหนองคายจังได
ขายดีไรก็ได้ไรหนี
เออ นำหาเราจนพ่อไปแล้วครับร้าน
ย้าย
เอาดีบ่เขาจะเนี่ยมา
พี่นั่น
บ่ปาด
ให้แล้วบ่
เอามาแล้วครับอ่า
ปาดปาดให้นะ
ปาดจากเครื่องนึงครับ
จ้า
เออปาดจากเครื่องนึง
ไปเครื่องนึงเนาะ
กินเบิดเลย
เอา เอาเบิดเลยเนาะ
เอา บ่ครับเออแล้วละจักร้อยนึงคำแม่นคำแม่นเขาซื้อเป็นร้อยนึงเออทำนั่นแหละ เอาพ่อแล้วเก็บพ่อได้ซอยจุเขา
เอาจักจานได้อยู่ ร้อยหนึ่งไม่ได้เด้คุณน้องเกือบโลหนึ่งคุณได้เนี่ย
เอาเท่าไหร่ครับตามมารถ
เอาจานหนึ่ง
อาจารย์นึงพี่ครับอาจารย์นึงพอกินจะมือเศร้านี่
จานหนึ่งเนาะ
กินหลายบ่ได้มัน
เพิ่นไปซื้อน้ำปลา
นั่นละซ้ำนั่นละพี่นั่นเออบาง
น้ำปลาใหญ่ๆเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดแก้ว
บางบาง
นี่เอา
อาเจ็บเผ็ดเจียวเลยน้องซ้ำพี่นั่นเราซอยเนี่ยให้
เอา
ปรุงเลยมักขมมักสมมัก เดี๋ยวอีกจักหน่อย พี่นั่นเราก็สิซอยจุไว้ให้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ให้ลังให้ น้องไส้หรือว่านายเจี๊ยบเป็นผู้ ปรุงแจ่วขมๆแต่เช้า โอ้ก็ตัวใหญ่แต่แจ่วมา
บ่สิสิใส่ถ้วยน้อยเฮ็ดใส่ถ้วยใหญ่แล้วสิมาใส่ถ้วยน้อย
อ๋อ
ใส่ถ้วยน้อยเลย
เนี่ย
เบิ่งครับ
เนี่ยดี หัว
โอ้บ่ผิดหวังครับมาร้านนี้พี่นั่นเนี่ยมื้อเช้า
เอาดีบ่
อ่าเพียแจ่วเพียพี่พริกผงเพีย ดูหน้าข้าวคั่ว
นี่คือพริกเอา
ใส่ข้าวคั่วจุๆหลายๆเช้าจัง
มันใส่ ตลาดบ่ได้ดอกมันต้องใส่ของ
อ่า เบิ่งขั้นตอนการ
แย่ดีเนี่ยค่ะ
เออเพียก็ต้มใหม่ๆบีพุ่นน่ะ อันขวดยิบขวดบีไม่ใช่ยิบผิดเด้อว่ามันขวดไอ้
ค่ะ
ซีอิ๊วขาวเด้อ เออ
จังว่าน้ำปลาที่บ่ได้เพิ่นไปซื้อน้ำปลา
โอ้บ่บ่ท่านนั่นละ
นั่นแหละ
น้ำปลาจะใส่หลายมันเข้ม ใส่แต่บีน่ะมักขมเด้อ
พ่อบ้านมักหัวนวด
เออมันห่วงมัน
มักนวด เรามักนวด
บ่มันบ่มากนวดมันห่วง
เอาบางๆเลยพี่นั่น
บางๆมันบ่
บางๆนี่ครับพี่สาว
จ้ะ
ใจดีของผมครับมาหนองคายยังไงต้องแวะมาหาเรา
บางๆนี่เนาะ
สัวที่น้ำหาได้สัวที่น้ำหาพ่อ ว้าไปใส่น้องพี่นั่นพี่สาวคอยวะ
พี่
คิดพ่อถ้าพญายหน่อยไม่กินก็กินเนาะ
พี่น้อย พี่พี่น้อยอันเว้าอันปลดเกษียณแล้วบ่
ครับเกษียณได้สองปีสามปีแล้ว
เอาเลยแก้วเด้อ อันนี้ชูรสดิ
นี่เป็นกันเองครับเราว่ามาเลยมานี่ มาร้านนี้อยากเค็ดยังกินเฮ็ดเอาเลย เขาคั่ว วันนี้เลยสั่งเราไว้แต่เมื่อวานนี่ว่าน้ำมันเศร้าเอาเนี่ยงามๆมาซอยจุกินแซ่บๆกับข้าวเศร้าๆจังเด้อกัน นี่พริกผงครับเออพริกผงใส่ข้าวคั่วคนๆ
พริกผงปั้นเองเด้ออันนี้ก็ปั้นเอง
ใส่ข้าวคั่วเด้อพี่เดียดใส่ข้าวคั่วคุณๆ
มันบ่ใช่ของตลาดมันใส่บ่ได้
ใส่ข้าวคั่วได้สองบวง
เป็นละลายเด้อ
แม่มันยังสิขุนแก้วมันสิขุนเอเต้
ข้าวเหนียวมันก็ฮ้อนๆเด้อ
ผมมาเด้อ
นั่นนี่แหละผมนี่แหละใส่หลายแซ่บหลาย
เอานี่จานจานหนึ่งพ่อเนาะ
พ่อพ่อพ่อครับพี่น้าไปขอจานหนึ่งพ่อ ผมกินบ่หลายกินสองคน
ผมหัว
ขาดแต่เสือห้องไห้มันมีไหมครับ
ซุ่มเข้าเจ้าเสือเสือห้องไห้ต้องบอกมันมันหลายโพด
นั่นแหละครับที่แรกว่าสิเอาเสียว่า
มันมันหลายโพด
กินเสียพอดีเอาพี่นั่นใส่ถุงยางเก็บตัวไว้ที่เก่า
ค่ะ
<coughs> โอ้ซ้ำนี่ละ
มันนั่นมันโพด
เอาต้มบ่พี่เด็ด
เอาต้มมาใส่ต้มมาหั่นให้ต้มจ้ะ
เอาต้มมาสดร้อนๆมาเฮา เอาต้มถ้วยหนึ่งพี่นั่น
จ้ะจ้ะ
ซิมก่อนนั่นล่ะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบวง
เราก็
เอาแล้วแล้วครับจุบัดนี้โอ้ เกียบเห็ด
มาที่หลังมาหลายๆเป็นสิกับที่นั่นเอาเนื้อไว้เพื่อมาแรงกันเนื้อเด้อจะแบ่งกันเอา
เพิ่นส่วนมากผู้บริหารเพิ่นบ่ค่อยกินคือผู้ผมไหมพี่นั่น
แต่
เพิ่นบ่ค่อยกิน
ตับจะ
กินเนื้อกินหยังคือผู้ผม
ซอยเอาดีให้พี่เด้อวางสั่นไปแล่นไปเอาก๋วยเตี๋ยวรถใหญ่
อ่านะครับนี่มาแล้วเนี่ยงามๆเนี่ยโอ้ซอยจุกับกระเจี๊ยบ
รถใหญ่เฮาก็มีอยู่เนาะ
ครับ ซิมเหมือนกันนั่นแก้วฝีมือ ไอ้เจี๊ยบ มา
เอาไปดีดีเราไปบอก
อือหือ เอาต่อ
ล่างสวยล่างซ้ำผู้เจ้าเมื่อแม่นเล่าเบิดเรารับอาสาข่อยใจออกแล้วข่อยเศร้าขายของ
โอ้ ผมตายบ่เลี้ยงตัวเนี่ย โอ้โหโห
ข่อยสิไปกดเงินมาเข่งอันนี้เดือนนี้แสนเจ็ดข่อยเศร้าขายของสิไปอยู่บ้านนอกว่าซั่น
เนี่ยของแท้
บ้าน
ของแท้พี่น้องครับผม
เราอาสาไว้ข่อยนอนเบิ่งซื่อ
ซอยจุ
เอาสิขายเอาเองเราขายเอาเองเอาอีหลีตัวน่ะ
อันนี้มันเป็นก้อยครับ อันนี้มันเป็นก้อยอันนี้ซอยจุ
เนี่ยอาทิตย์ที่สองเนี่ยข่อยไปเห็นแขกมาหลายคนกัน ซอยเราก็ได้
นี่ซอยจุซอยจุ
เราเก่งอีหลีตู้เราก็กินยาบ่สูบ
ผู้ใด
สูบนี่แล้ว
แฟนเจ้าเตะ
เออ
โอ้
เอาบ่เคยกินตู้มา
โอ้เขาฮ้อนๆพี่น้องไอ้ผมมึงดูเพื่อ
ส่งมาใส่ข่อยบานมาสิ
ปัดทูมาจะเสาอีดีเลยครับเนี่ย
ค่ะ
เบิ่งเลยครับ ไอ้ผมผมเขา สะอ่อนเขาเด้อเขาเขาขาวหอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาต้ม
เดี๋ยวรอต้มนะครับแต่ว่าจะกินจุถ่า
จ้าจ้าจ้า
โอ้สุดยอดดีเลย อืม
ว่ากันเป็นผู้การผ่านทั่วมาก
โอ
จ้าเรา
้
เมื่อวานนี่ก็ว่าเราอยู่ในกองที่น้ำลายแล้วเปล่าบอกเปล่า
<laughs>
คนน่ะตั้งใจเฮ็ดกินช่วย
อืม
ค่อยมาเปิดแขกอยู่โคตรนาลาบกล้วยนี่หนี้หมด เหลือแต่เฮานี่ละย้ายนั่นนี่นะ ขายลาบมันจะเป็นเจ้นี่มาเป็นย้ายเนี่ย
<laughs>
เศร้าสี่ปีเศร้าห้าปีได้นี่
หมู่บ้านนี่มาฮอดตอนแรก มาบ่ท่านครับเพราะว่าคณะมาหลายหลาย มาฮอดแล้วแต่เนี่ยเนี่ยขว มันก็เลย
เอาเอาผมอำลำบ่
ครับไปนั่น
ผมอำลำใส่ผักอีเลิศจังน้อยบ่หรือบ่ใส่
พักเรือมาได้ครับ
เออผมอำลำ
พอดีแล้ว เลยว่าโอ้เขาต้องสั่งเนี่ยเพิ่นย่ามมื้อเช้าไว้ ย่ามมื้อเช้าเพิ่นจังสินี่ครับนี่ เนี่ยย่ามมื้อเช้าเนี่ยไม่ไหม้ออกจากเขียงเลย เห็นไหมเจี๊ยบ มาทานบ่
เอาใส่เรา ว่าเรา หัวเรา เราบ่หัวซา
คือ บอกเลยครับ ขับบ้านหนองคายเนี่ย มาเซ็นเซ็นที่ วัด เลาะของเลยครับไป
จ้ะ
ข้างเอาง่ายๆครับจำโรงแรมเลยโรงแรมอมันตาอยู่ข้างโรงแรมเลย
เขาบอกเบียดเขาบอกเบียดข่อยคือกัน
หาง่าย
อันข่อยไล่ข่อยหนีแล้วแล้วข่อยไปติดป้ายว่าห่างจากนี่หกร้อยเมตรอันยังมัน
คือ
ไล่ข่อยซุมื้อซุมื้ออยู่หาหมองได้ว่าจะว่าสิหรอ
ร้านร้านลาบก้อย ของหนองคาย อันนี้ผมว่าร้านอื่นเป็นไงแต่ว่าร้านนี้ผม การันตีเลยครับว่า เป็นกันเอง พักนั่งอ่างหนา หากินเอาเลย ในถังในยังเลือกเอาเลย เนี่ยนี่ก็เป็นโยกมาซอยเอง เพื่อนๆกินอาหารโรงแรมอยู่แต่ไม่กิน ครับ
แม่เขาเจ้าที่ลาบก้อยเขาเจ้าก็ลงมานี่เราเบิด เคยแจก
อย่าลืมนะครับเด้อมาหนองคาย
เคยแจกน้ำน้องมีบ่นอกบัดนี้
มาหนองคาย มา
เคยแจกเขามีบ่
มาร้าน ที่นั่นครับ แม่นันลาบก้อยเนี่ยเห็นง่ายเลยติดทางเลย ผู้ใดอยากมากินก็มาครับที่หนองคาย โอ้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาดี ว่าผิดหวังครับมาก
อยู่กับเราห้าปีกว่านี่ล่ะได้เบิดทุกอย่างว่าสิเฮ็ดบ้านแล้วบ่มีหยังเฮ็ดค่ะอายุใจมีบ่
ตอนนี้กินกินกินจุเข่าห้อนๆล่อต้มครับพี่นั่น
จ้าจ้าจ้า
พี่นั่นทั้งเฮ็ดทั้งจมมึงล่ะนี่ตามนิสัยเรา ทั้งเฮ็ดทั้งเบ้าทั้งเฮ็ดทั้งเอานี่ตามเป็นคนอัธยาศัยไม่ตีดี มาจังไหนมาพะมาพานมาแวะเลยเราตลอดวัฒมาหนองคาย ถ้ามีเวลาโดนๆผมสินั่งกินผัดจังโก้
จ้าโอ้ยให้เราเฮ็ด
ผัดจังโก้เจี๊ยบเอ้ย
ให้เราเฮ็ดให้ดีๆ
ให้เราเฮ็ดให้สุดยอดเลยผัดจังโก้เนื้อเนี่ย
แซ่บ
เดี๋ยววันหลังมา เด้อพี่น้องเด้อวันหลังมา สิพามากินผัดจังโก้ ผัดจังโก้ที่เป็นยังหน้าตาเป็นยังไง ผัดจังโก้ สุดยอดที่เลยไม่กินแถวนั้น
ให้ได้ก่อย
อ่านมาแล้วขอบคุณครับพี่นั่นต้มฮ้อนๆผมตายเบ้าเลี้ยงมันเลยพี่น้องนี่ต้มฮ้อนๆอายหุ่มๆนี่คือสุดยอดเลยครับนี่ครับอาหารร้านนี้ เนี่ย โอ้
โอ้ย
แน่นอนเลย
ก่อนโควิดมาเลข
แน่นถึงเรียกดีดีคุณน่ะวันนี้พวกเธอซ้ำอยู่ออกสิบเอ็ด
สามงวด จังไดว่าโควิดมาบัดนี้ บัดนี้หลงสนแล้วบ่ถือจักเที่ยเมื่อวานนี่ไปหาซื้อบ่ได้สาม สามหกสี่หาซื้อบ่ได้
พวกเธอซ้ำ
โอ้เลขท้ายสามตัว
เลขสามล้อเฮา สามล้อคันนี้ อยู่โรงแรมนี่แล่นได้สองแสนกว่าแล้ว ที่หน้ารถที่จ้าง
อืม
ค้ำทั้งงวดรถเก๋งค้ำทั้งค่าบ้านค่าไฟหมุนของสามล้อคันเนี่ยคันที่สองเด้
โอ้ โอ้ ครับ
มาอยู่บ้านหลังนี้เจ็ดมื้อแรกนี่เลขออก สองศูนย์
โอ้ดู
รถละมาต่ำเล่า
โอ
อุ้ยหรือบ่ซ้ำบ่ได้เงินอหย่างนั้น
้
บัดนี้ดวงเรามันสิไข่ผู้ถือเลขดูดูก่อนโควิดสี่หางวดติดแล้ว บ่หลายเด้อสามพันสี่พันสามพันสี่พันแต่ว่าเราบ่ซื้อหลาย
แม่นเอา ครับ
เป็นจังไดอยู่ส่งผิด
โอ้สุดยอดพี่นั่นฮ้อนฮ้อนขมขม
ข่อยบ่เห็นเจ้าว่าจะอยู่ใกล้ไฟเลย
นี่ครับเนี่ยโอ้จำจุ
ไม่พ่อได้ซื้อร้านแล้ว
อืม ต้มจะโดนเปื่อยเปื่อยเลย
ตายอยู่เบิด
ขนาดเย็นแล้วเนี่ย
ผู้ก็มาด้วย นักเรียนก็มาอยู่เบิด
ขนาดเย็นเลยเปื่อยพอดี นี่ครับต้มต้มกำลังเปื่อยพอดีพอดีว่าเปื่อยแห้งแต่ว่า บ่เหนียว <coughs> ซอยไอ้พริก อืม
โอ้ยสิได้เอาน้ำให้เด้อ ไปแล้วบ่ข้าวหมอนวด
โอ้ สวัสดีครับที่ มาน้ำกัน
ไปแล้ว
เอา
คือจังน้องว่านี่ล่ะคนซื้อน้อยนี่ดีเด้อมีแต่คนใจดีเด้อ
สองตอนสุดท้าย คนละตอนคนละตอน คนละคนเดียวสองตอนสุดท้ายครับ คนละตอน
พี่น้อยนั่นปลดเกษียณแล้ว เราจะมาโง่ ฮะ บ่ได้มาแล้วแล้วปลดเกษียณบอกพี่น้อย
โอ้ยพวกเกษียณแล้วครับพญาน้อยพวกเกษียณแล้ว
ที่เล่าให้ฟังเนาะเพิ่นนี่มาอยู่นำใหม่ๆสิสั่งก็ตาม
เบอร์
มาอยู่มาพ่อพี่น้อยกินเหล้าลิ้นเที่ยวแล้วแล้วเพิ่นคงให้เอื้อนแย่ให้กินปุ๊บ พี่หน่อยมาหักพี่หน่อยแห้งคันบ่ได้พี่หน่อยเป็นเมียหน่อยก็ได้เด้อคันพี่รักนะ
อืม
หอมแก้มเรากอดหอมแก้มเราเราไว้ยังอยู่กับพ่อบ้านเราอยู่ที่เดียวดิ คุณจะ
ฟังเสียงเว่าครับนี่คือเว่าความเก่าความหลังแต่เดี๋ยวนะครับเด้อ
เอาความเก่าความหลังผู้เฒ่าเนาะ
ครับ พี่นั่นเรา
ขึ้นฮอดเราอีหลีหักเราเด้อพี่หน่อย
มีโอกาสเดี๋ยวที่ไปเว่าแล้วฟังพ่อหน้าเราว่า
เออ ห่วย
พี่นั่นจมหา
ขึ้นฮอดเรานะคันบ่ได้ผู้ซื้อหน่อยนี่สิเอาผู้นั้นขายอยู่ขอนแก่นผู้ละล้านกล้วยผู้ยาเขาอยู่ขอนแก่นผู้ได้น้ำพอง
เมื่อพูดแล้วครับ
ว่าเด้
โอ้
ไปทั่ว
ขมจนไอ
ม่วนมากม่วนเนาะไปกินเบียร์กินเหล้าได้ตะกี้ มันก็ม่วนน้ำผู้เจ้าไปกินเที่ยวอีหลี
เออ พญายหนึ่งพญายหัวละล้านน่ะเกษียณด้วยกันแล้ว พญายพัด
ว่าล้านละหน่อย
มันด้านนวด
หัวละล้านหนวดๆมันไหม
เออ
โอ้เป็นไงครับ นี่คือว่าพอดีพอดีบ่หลายบ่หน่อย กินมันเบิดนี่คันเขามาหลายกินบ่เบิดได้ครับ
ตอนพ่อกับพี่น้อยนั่นมันเป็นอยู่ระหว่างห้าสิบเก้าหกสิบหรือห้าสิบเก้า เพิ่นสิบ่พอ
โอ้ยเนี่ยอิ่มหมดเลยพี่น้องบัดนี้ หลังจากที่
คือ
จุมา
ใจดีพี่น้อย ใจดีคนอยู่
อ๋อ ซอยได้กินสมอยากแล้วมาร้านพี่นั่นนะครับพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ในช่อง YouTube ผมด้วยนะครับเด้อ ประเด็นคนมักเลาะมื้อนี้เลาะมากินก้อยหนองคาย ไปสิว่าไม่หากินไก่บ่แม่นครับมามาประชุมเมื่อวานนี่ มาประชุมแล้วตอนเช้าเลย สั่งเนื้อไปแต่มื้อวานนี่ยามมื้อคืนยามมื้อแลงว่ามื้อเช้าเอาเนื้องามๆมาไว้ซอยจุแต่เช้านี่เด้อครับก็เลยฝากพี่นั่นแล้วว่าเอามาให้ ก็ได้ยังที่ตั้งใจอีหลีครับเกี่ยวกับเนื้อร้านพี่นั่น ผู้ใดกายไปกายมาแถวหนองคาย กายไปกายมาแถวหนองคายมาแวะนะครับแวะที่ ร้านแม่นันลาบก้อยต้มอยู่ข้างโรงแรมอมันตาครับหาง่ายๆติดแม่น้ำโขง ขันมาโรงแรมอมันตาถือก็เห็นร้านพี่นั่นเลย บ่ไกลจากโรงแรมอยู่ข้างโรงแรมประมาณยี่สิบเมตรนี่แหละครับข้างๆกันเลยหาง่าย กินแล้วย่างกันไปนอนเลยแต่ผู้ใดพักอยู่โรงแรมอมันตานะครับเด้อมาครับมาที่ ร้านแม่นั่น
พี่น่ะเป็นคนมักม่วน
ยังครึ่งเลยพี่น้องครับนี่ครับพี่นั่นพี่สาวของผมครับมาหนองคาย มาเยี่ยมมายามกายมาแวะมากินลาบกินก้อยร้านนี้นะครับเด้อโอ้สุดยอดจริงๆพี่นั่นครับ
จ้ะ
ขอบคุณนี้ขอบคุณทั้งพี่นั่นพี่น้อยครับที่
สุดยอดเลย
ที่
จ้ะ
น้ำเนื้อสดๆที่ผมต้องการอยากกินมาหลายมือ เมื่อหลายมือจะเป็นปีพุ่นเนี่ยจังได้มา
จ้ะ ปีนึงพ่อกันสองเทื่อเนาะ
ครับ มื้อนี้ก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกายไปกายมาบ่เลื่อมหรอกน้องน้องผู้นี้เสื้อรถมาหากะจิแวะมาทักทายพี่น้อยแล้วก็เลาะด้านหลัง ในครัว มื้อนี้ก็ ขออำลาพระจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้โอกาสหน้าฟ้าไม่หรือว่ากายมาอีกผมก็จะแวะมาอีกร้านพี่นั่นสำหรับมื้อนี้ ผมได้กระเด็นคนมักเลาะ
จ้ะ
ขอลาไปก่อนความกับพี่นั่นสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ